นี่ครับปลาหมุนครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหมุนจริงๆนะครับปลาหมุน ก็เป็น วิถีของน้าๆที่ ไอเดียใครไอเดียมันนะครับ โอ้สวัสดีครับผมกับมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็พาพี่ๆนาๆทุกท่านนะฮะมาที่หมาย บ่อทรายแม่น้ำน้อยบางไทรอีกครั้งนะครับก็คือวันนี้ผมมาก็ดูสภาพครับ สภาพหมายคือตกไม่ได้เลยครับวันนี้ก็คือ
ตกไม่ได้ตก
เรื่องทั้งเรื่องนี่คือผมลืมเก้าอี้ไว้ด้วยก็คือให้น้าพันแกเก็บไว้น้าเรวัตนะฮะแกเก็บไว้ผมก็ขับรถมาคุยกันมานั่งตกปลาด้วยกันแต่วันนี้ลงคันไม่ได้จริงครับ ก็มาถึง ช่วงเช้าก็ประมาณสัก9 โมงเช้านะฮะมื้อเช้าเนี่ยประมาณสัก9 โมงเช้านะครับ ก็ลงคันไม่ได้วันนี้คงจะเป็นคลิปถ่ายทำกับข้าวที่น้าต้นไปตกปลาได้เมื่อเช้าเนี่ยครับผมจะเป็นพวกลาบปลากระมังต้มยำปลากระมังนะครับผม ก็น้าๆและทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งนะฮะยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ให้ด้วยฮะสร้างกำลังใจให้กำลังใจช่องมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับผมรอติดตามผลงานวันนี้ลาบปลาตะโกกแม่น้ำน้อยบางไทรครับผมสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่เราลงคันไม่ได้นะครับ ก็คือ ผมมาแต่เช้า ก็อยากจะลงให้ลงไม่ได้แต่ฝั่งซ้ายก็ลงได้นิดเดียวผักตบมันพัดมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่ไปไหนเลยครับ สภาพหมายนะครับ นี่ก็เป็นคันของน้าต้นเหมือนเดิมนะครับ ลงไม่ได้ฮะก็นั่งทำกินลาบด้วยกันนะครับ ลาบปลาตะโกกครับ คันน้าต้นครับ หมายของเราก็ร่มรื่นครับ เป็นกระต๊อบหลังแรกนะฮะ นู้นที่อยู่ข้างในกันก็เหมือนเดิมครับ กระต๊อบนู้นก็ทำกับข้าวกินกันครับ ก็เป็นคันครับ ลงไม่ได้จริงๆครับนั่นเหยื่อยังไม่ได้ ตะกร้อยังเอาขึ้นมาก็ยังไม่ได้เอาออกเลยครับเนี่ย สภาพตะกร้อฮะ คันของน้าต้นนะฮะมีทั้งหมด1 2ก็อันนี้ของนานารวมๆกันไม่ใช่น้าต้นคนเดียวครับหลายๆนาฮะ ผมจะไปดูพาไปดูปลาหมุนนะครับ ปลาหมุนที่น้าเขาตกปลาตกได้แล้วก็มาทำเป็นแดดเดียวครับปลาหมุนครับ นี่ครับปลาหมุนครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหมุนจริงๆนะครับปลาหมุน ก็เป็น วิถีของน้าๆที่ ไอเดียใครไอเดียมันนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับก็ แบกกลางนะฮะเอาขี้อะไรออกแล้วก็เอาไม้เสียบให้มันคล้ายๆว่าให้มันผึ่งแดดผึ่งลมได้ดีฮะให้มันอ้าออกนะฮะ นะครับหมุนแล้วครับปลาหมุนครับ ปลาตะโกกไซส์สวยๆก็เหมือนกันครับผม ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ เป็นปลาแดดเดียวนะฮะเอาไปทอดเอาไปย่างก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เนื้อดีเลยครับ เนื้อดีเลยครับผม นี่ครับ ดูเนื้อเขาครับ ไอเดียนะเขาครับผมปลาหมุนแม่น้ำน้อยบ่อทรายแม่น้ำน้อยบางไทรครับ สภาพหมายครับไม่ได้เลยครับวันนี้ ผักตกมาแน่นปึ้งเลยครับ ก็นาๆที่เข้ามารับชมคลิปมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งนะฮะ คือหมายบ่อทรายแม่น้ำน้อยบ่อทรายแม่น้ำน้อยบางไทรนี่ก็คือ กลางคืนปลาน้ำมันจะขึ้นฮะนี่น้ำมันลงอย่างนี้ทุกวันนะครับ กลางคืนน้ำจะขึ้นแล้วก็ปลาจะเข้าช่วงกลางคืนฮะ น้าต้นแกก็ตกได้ช่วงกลางคืน เมื่อคืนแกก็บอกว่า วัดไม่แทบไม่ทันนะฮะปลาตะโกกไซส์สวยไซส์เกือบโลฮะ นี่ครับ ลมแรงๆมันก็หมุนดีเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ ปลาหมุนปลาหมุน ตัวเล็กหน่อยก็หมุนแรงกันหน่อยครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปรอติดตาม ลาบปลาตะโกกแล้วก็ ต้มยำปลาตะโกกแม่น้ำน้อย บ่อทรายแม่น้ำน้อยบางไทรแล้วกันนะครับ
เป็นอย่างนี้ล่ะกองบิดว่าตะก้ออย่างนี้หมดอยู่นี่
น้าอะไรครับ สวัสดีครับน้าอะไรครับผม
มาเสกครับมาเสก
น้าเสกโอเควันนี้เมนูน้าเสกทำอะไรครับเนี่ย
นะ
เมนูอะไรครับ
วันนี้ลาบปลาลาบปลา
ลาบปลาตะโกกนะครับแล้ว
นี่ของใครวะเนี่ย
โอ้หัวนี่เราต้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคนั่นดูขั้นตอนการลาบปลานะลาบปลาตะโกกครับตะโกกบ่อทรายแม่น้ำน้อยครับผม
ไม่อุ่นหรอกไม่เสียหรอก
วันนี้ลงคันไม่ได้นะครับดูหมายก่อน <laughs> โอ้โห ลงไม่ได้นะครับนาน่าก็เก็บคันกันไปหลายคนนะครับผม ลงคันไม่ได้ก็
เนื้อเหลืองจัง
กินลาบปลากันนะครับ
โอ้
เนื้อเหลืองมากเลย
ยอด
โอ้ยเนื้อเหลืองดีนะ
ตัดนี้จานเอาครีมดึงออกได้เยอะมากเลย
เอาช้อนขูดน้องขูดตรงนี้เอาไป มันได้เนื้อมัน
เอาครีมดึงไว้หรอผมจะทำให้ดู
ไม่เอาช้อนขูด
ถ้าตัดอย่างเงี้ย เอาไว้ต้มไงจานจะเอาไว้ต้มไม่ใช่เหรอ
ต้องมีติดหน่อยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเผื่อต้มจะมีติดหน่อย
มีแก้วยังอ่ะ
ต้มน้ำซุปไง
แต่เสียดายเนื้อมันเนี่ย
เลยแต่เนื้อดีจริงๆเลย
จะปล่อยให้จาน เอาไว้
เนื้อเหมือนปลาสวายเลย
ถ้างั้นลาบออกมาหนังจะเยอะกว่าเนื้อนะน้อง
เดี๋ยวมีจะสับหนักอยู่
ใช้วิธีการ
เดี๋ยวก้างออก
ดึงก้างนะครับ อย่างนี้เราไม่เสียเลยเอาก้างออกก็เนื้อทำลาบได้หมดเลย
ใช่ มันจะได้เนื้อเยอะเนื้อเยอะมากเลย
โอ
กลับไปพักผ่อนกัน
้
เราต้องเตรียมครีมไว้เฉพาะ
โอ้พ่อเราต้องผ่ากินลาบเพราะนะกำลังลาบอยู่นี่
แต่ เราอย่าไปใช้รวมกับพวกไอ้ขันนกขันน็อตอะไรพวกครีมพวกเนี้ยเนี่ยไหม
กี เรากำลังลาบอยู่อยู่กินลาบก่อน
อ๋อเสกทำอย่างนี้เหรอ
ใช่นะ
โอ้แน่นอนว่ะนี่แหละต้องอย่างนี้
มันจะได้ มันจะได้เยอะไง ถ้าเราอย่างนั้นอ่ะโอ้โหเราเสีย
ต้องถูกต้อง นี่แหละ
บางทีผมตัดตรงนี้ไว้ต้มเลยนะ
แน่นอนเลย
อย่างเงี้ยสิ่งที่ผมต้องการคืออย่างนี้แหละ
มันไม่มีก้างไง
อย่าให้มีก้าง
เนี่ย
วัฒไซส์ขนาดนี้ก้างเล็กๆไม่ค่อยเยอะมันก็ละเอียดไปเลยเนาะ
เดี๋ยวถาม
ใช่แล้วเอาไปบดโอ้โหอย่างเงี้ยผมบดแผ่น
อืม
โอ้สุดยอดว่ะเสกว่ะอย่าง
อย่างเงี้ยเอาตีไปเลย
อืม
นี้แหละ
ว้าวกินก้อนผักกับข้าว
ได้สูตรแล้วเว้ยได้สูตรแล้ว
นั่นแหละ
เดียวมาโดนหรอกนี่
มันได้เนื้อเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยดึงออกไปเลยเนี่ยทิ้งหมดเลยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห แน่นอนว่ะ
แต่เราต้องเตรียมครีมไว้เฉพาะห้ามใช้รวมกับอะไร
ใช่ใช่
ซื้อมา
เอาครีม
อืม
เอาครีมถอนหนวดไม่ได้ใช่ไหม
แต่ห้ามไม่ได้ครับทอนหนวดอย่างเดียวครับ แต่ห้ามล้างน้ำสบู่อะไรนะเพราะมันจะขึ้นสนิม
พนม
คือล้างน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดให้แห้งเก็บไว้เลย
เออ
เนี่ย เอามือแตะๆดูว่ามันมีก้างอีกไหม
อืม
ถ้ามีก้างแล้วก็นั่นเนี่ย
ดูครับ
เขาในแฟนอยู่นู้น
ก่อนผมไป
เห็นไหม
แฟนก็อยู่
ยอดเลย
ดึงก้างออก
ครับ
พวกเศษนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะเนี่ย
ว่ากลายเป็นคนอีสานไปแล้ว
ไปใส่ต้นมะนาวหน้าบ้านลูกออกดกดีจังเลยขี้ปลาเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วเนี่ย
เอาเลย เอาเลยเนี่ยนะโอ้
คนอีสาน
อืม
ใช้ประโยชน์ได้หมด
ก็รู้สึกว่ามันอยู่ง่ายกินง่าย
อ๋อ
เราอย่าไปทิ้งเลยเนี่ย พวกเนี้ยถ้าอยู่ที่บ้านอ่ะ
เอาโอเคนี่ก็คือขั้นตอนการดึงก้างออกจากเนื้อ
ใช่
อาจารย์นั่นน่ะ
ปลาตะโกกนะครับ
ปกติก็มาตกปลาน้ำกัน
เอาชนกระดูกเลยเวลาแล่นะให้มันสุดๆไปเลย
ใช่ เนี่ยมันจะเหลืออีกมานี้นี่
ไหนดูดิ
เนี่ยเหลือกลางนี้เนี่ย
ดูนะฮะโอ้โหมันคือแห้งเลยติดเลย
เนี่ย อันนี้ก็ต้มโอ้โหสุดยอด
อันนี้ก็
ถ้าใครอยากทอดกรอบก็ทอดได้เลย
นะกินได้ทั้งกระดูกนะ
ใช่ กินได้หมด
ปลาตะโกกแม่น้ำครับเนื้อโอ้โหเหลืองอุยเลยครับ
ปลาน้ำลึกน้ำลึก
เป็น10 ปีแล้วเนี่ย
หลาก็สนิทกัน
สุดยอดเลย
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสับการอะไรให้นี้ผ่านการดึงก่อนนะดึงกระดูกออกจากเนื้อปลาตะโกกนะครับผม
หลาพวกไผ่
ฝีมือของนักสีนะฮะ
เขากินแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
บ่อทรายแม่น้ำน้อยบางไทรครับ เราก็มีน้าๆมารวมตัวกันหลายคนเพราะว่าลงคันไม่ได้ครับ
ยังไม่เจอตานัดเจอสองคลิป
<laughs> ผักตบเยอะมากวันนี้รวมตัวทำลาบปลากันแล้วครับวันนี้
ก็นั่ง
ฮะ
เดี๋ยวมันเลี้ยงเบียร์
น้าชื่ออะไรครับ
พี่กีครับผม
ฮะ
พี่กีครับ
โอ้โอเคครับผม
บอกเสียออสด้วย
เอ๊ะ
รออยู่นะเสียออส
โอเค ฝากถึง
จะชมอยู่อ่ะ
เดี๋ยว ส่งเอาคลิปไปโหดเดี๋ยวผมกดติดตามให้
โอเคไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวรอสับก่อน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดึงก้างอยู่ <laughs> ตอนนี้เป็นฝีมือของอาจารย์นะฮะแต่ผมไม่ถ่ายหน้าอาจารย์นะฮะเพราะอาจารย์เขา ไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกสื่อ
อาจารย์หน้าตาไม่ค่อยดีอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาว
อาจารย์เขาหล่อ อันนี้คืออันนี้ลวกยังฮะเป็นสดๆอยู่ใช่ไหม
สดสดสด
โอ้สดๆอยู่ครับผม อันนี้น้าเสกผัดเปลี่ยนไม้ผัดไหมครับเปลี่ยนไม้ผัดมาให้อาจารย์ทำต่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้วันนี้ลาบน่าจะอร่อยนะหลายหลายกุ๊กครับ นี่อุปกรณ์ครับอาจารย์ก็เอามาเองครับข้าวคั่ว
พยา
พริกป่นนะครับผม
แก
ผงนัวครับผงนัว มะนาวถุงมาเริ่มเลย โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่
อันนี้ก็ผักชี
ได้กระสอบปุ๋ยยูเรี
เขาเรียกอะไรใบเลื่อยใช่ไหมหรือไงเนี่ยใช่ไหมอาจารย์
หอมเปรย์หอมเปรย์
อ๋อหอมเปหอมเปครับภาษาอีสานหอมเป
นี่ยังไม่ได้เอาจริงนะใช้สัตว์เป็นเล่น
แตงแล้วก็
วางแค่ทุกห่วง
ผักชีไทยครับ
อ๋อ
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้จานหั่นละเอียดมากเลยของกดตรงนี้หั่นง่าย
แล้วเรื่องนี่นี่อัดกองฟุบ
หั่นตัดมันจะเป็นลูกเต๋าพอดีไงนี่ไง
เรือเรือนะแล้วผมเมื่อปีใหม่ปีนี้ผมอัดกองฟุบเมื่อบาทแต่ละ
เห็นไหม
ก็หลังจากอาจารย์แล้วก็นักเสกสับนะฮะเนื้อหน้าตาก็เป็นเลยฮะเกลือโรยเกลือไปก่อนครับผมโอ้
ยัง ว่าต้องไปผมรู้สึก
สี่ตัวนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้ก็ผู้พันก็โอ้ใบหม่อนป่ะครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ใบผงชูรสใช่ไหม
ใช่ใช่
ใบผงชูรส
รากผักชีตะไคร้
แค่เลย โอเคครับอันนี้ก็หลายคุกครับอันนี้เป็น
เดี๋ยวแฟนมานั้น
น้ำซุป
ปลาตะโกกใช่ไหมฮะเดี๋ยวเอาเนื้อมันลง
น้ำซุปน้ำซุป
เอาที่มันเหลือไอ้ที่เรา
รุ่นไงตัวนู้น
โอ้ไอตัวนี้ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวไปซื้อยัง
ทำน้ำซุป
เนี่ยทำเป็นน้ำซุปครับก็ต้มด้วยซดด้วยเนาะ
<laughs>
วอแก๊สของไอ้หมดเลยเนี่ย
แก๊สหัวแก๊สไม่พุ่งตรง
เจออาจารย์เหรอ
อบต
โอ้อาจารย์ทำฝีมือ
ไม่หรอกดีกว่ามาดีดปากนิดนึง
โอ้โห เมื่อกี้น้ำมะนาวแตกเลยปิ๊บเลยเมื่อกี้
โอ้อาจารย์ผัดหนูยังไม่ลืมนะ
อาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ย
อาจารย์หนุ่ย
อาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ย
อาจารย์หนุ่ยนะครับแต่อาจารย์ลิขสิทธิ์ใบหน้าครับไม่ให้ถ่ายครับ อาจารย์บอกไม่อยากโชว์ความหล่อไม่อยากโชว์ความหล่อ
โอ้หน้าตาแกไม่ดีแกไม่อยากออก
ฟังแต่เสียงเดียวแต่หล่อมากครับหน้าตาอาจารย์หล่อมาก
คนถ่ายเขาจะ นี่
น้ำเข้าใจน้ำเข้าใจ
เดี๋ยวก็ไปซื้อ
เดี๋ยวเกลือด้วย
บอกว่า
ไปแกน่ะยังไม่มาครับผม
เดี๋ยวก็ไปซื้อเดี๋ยวจะปั้ม
นี่นะครับของแท้
ขออนุญาต กินขี้มือหน่อยนะ
ผมว่าเอ้า
โอ้ยของแท้แล้วครับเนี่ย
ไอ้แบงค์นี้มีใครสั่งอะไรวะลืมไปเลยอ่ะ
อ๋อที่ผมเอาทำไว้นะ
ไม่เขาจะซื้อบุหรี่
ก็เอามือคั้นคั้นไปเรื่อยๆครับผม
ป๋า
บีบ บีบบีบน้ำ
ทั้งคั้นทั้งบีบเนาะ
เอาไม่เห็นมันร้องอ่ะ
<laughs>
นวดไปนวดมาเนี่ยคั้นไปมาเจอนิ้วเสกว่ะ
คั้นมาจ
อยู่ครบทู
น
มีก้างว่ะเดี๋ยวกัน
ไปล็อกจานถ้าลวกมันก็จะหดอยู่
ก้าง
นิดหน่อย
ครับหน้าตา
มาแต่ ที่ว่าเป็นรถไฟใหม่
ขั้นตอนการบีบ เป็นลูกเป็นลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นลวกต่อใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
เดี๋ยวสักมือเดี๋ยวจะโทรหาก่อน
เอาไปรวนให้สุก
ก่อนไปจ้ะ
อันนี้ก็จะไปรวนให้สุกนะครับ
มันสีขังที่เก่าบ่นะวิชามันนะ พออยากรู้ว่าวิชามันสีขังที่
สูตรใครสูตรมันนะครับแต่ละ
เราไ
เก่าบ่ก่อน
ลาบ แต่
ม่ส่งเสริมให้กินดิบ
<laughs> ลาบแต่ละจังหวัดก็ทำไม่เหมือนกันฮะแล้วแต่คนด้วยฮะสูตรใครสูตรมันครับ
เมื่อนั้นเล่นไปปลาใหญ่เนี่ยปลาจีนปลาบึกไปสันนี้มาเนี่ย
กินที่เราไหม อีนะ
ปลาบึกที่นี่50 กิโล
ขั้นตอนการบีบ
ตามปลาต้นที่เนาะปลาลอกจนแตกแล้วลอกกับบูแตกเนาะสองมือสองมันเก่า
ไอ้ นม
ใกล้แล้วครับ
มาซื้อบุหรี่ให้หน่อย
ขายไปแค่ 3,600เนาะ
บีบเสร็จ ก็เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนปรุงครับ
ขาย50 กิโลขาย3,600ปลาบึก
บุหรี่อะไร
เอาขึ้น
หม้อก็เริ่มเลยครับ
ถ้าจะอย่างนี้
กี้ไฟไม่ออก
พร้อมไปเลยครับลมแรงลม
เนี่ยตรงนี้เนี่ย จะหน่อย
ครับ
หัวเข็มเนี่ย
ลมแรงไม่กินปลา
หัวเข็มตรงเนี้ย
มาชิม
พอแล้วครับ
นี่ตัวนี้
ฝีมือค่อย
ไม่
หัวเข็ม
ไปนะ
แรงแล้วไฟแรงแล้ว นี่
โอ้จะได้กินไหมวะเนี่ยทำช้า
ตอนนี้มันคันเร่งยังอ่ะ
มัน
จังเลยอ่ะ
ได้หมดแล้ว
ช่วยปลาอยู่นะ
อ่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะต้นจะหลับแล้วเนี่ย
ได้หมดแล้วแต่ตรงนี้
โอ้ย
ตรงเนี้ย
จะมาแอบถ่ายคนนอนอยู่สักหน่อยตื่นพอดีเลยโอ้
ทำลาบช้าเลยคนรอกินคนรอกินอยู่เนี่ย
ย
จะได้ละจะได้ละ
พอแล้วอยู่บ้าน
อันนี้เก็บไว้เวลาขั้นตอนสุดท้ายนะครับปรุงรสนะฮะ
พวกไทย มันไก่ซีมันหากินง่าย
โอ้ น้ำเยอะมากเลยมะนาว
เราพิมพ์เข้าไปใน Google
อาจารย์ซื้อมาครับเนี่ย
ใน YouTube อ่ะเวลาพิมพ์เข้าไปมันจะเป็นปลากลุ่ม
มะนาวเปลือกบางน้ำ
ยอดสุดยอด
โอ้เคยได้ยินปลากลุ่ม
เยอะ
นี่ครับอาจารย์ก็เอาน้ำต้มฮะมา ลงในที่เราจะคั่วน่าจะ
เอาเบอร์โทรเลยก็ได้ครับ
ทำเป็นลาบนะฮะ
แล้วผมมาเก็บคลิป
ลาบปลาตะโกกแม่น้ำน้อย
ให้มันนัวให้มันนัว
ออกสนามตอนเย็นเนี่ย
บางไทรครับ
ผมมีกล้องอยู่ในกล้องวิดีโอด้วย
แต่พอดี
แล้วผมไม่เห็น
แก๊สเรามันไฟไม่ค่อยแรงครับรอเวลานิดนึง
มันมีเวลาขนาดนั้นมันมีเวลาขนาดนั้น
สีสัน
มันมีเวลาพออยู่ว่าเก็บคลิปเก็บอย่าง ไม่ต้องตัดต่อเพราะผมมีตัวนึงอยู่ในห้อง ครับผมมีคอม
สุดยอดสุดยอดเลยครับเดี๋ยวรอการปรุงฮะรอให้สุกฮะพอน้ำเดือดสุกแล้วก็ไปปรุงรสนะครับผม
โอ้ช่วงบูมมันหันเนี่ยผมบอกตรงเลย
แซ่บๆน้ำกันครับ อันนี้ก็ต้ม
ช่วงบูมมัน 2 ปีแล้วแต่มือใหญ่อีกมีเปอร์เซ็นต์กินเนี่ย
ป่นลงหน่อยหน่อยไหมอาจารย์
ครับผมแซ่บนี่ผมก็ได้2 มือ
โอเค เดี๋ยวให้ใครชอบพริกป่นเติมเอา
ยอดเลยเว้ย ก็เหลือนี้รอให้ละอุก่อนนะผมให้ร้อนหน่อย
ผมกับปล่อยเงินกู้พร้อม ผู้ใดอยากได้โทรศัพท์
คั่วไปเรื่อยๆครับ
ผมซื้อให้ก่อนผู้ใดพร้อมไว้ก่อนดูไล่
ก็
เรื่องบ่เชื่อง
นี่ฮะขั้นตอนการคั่วการ
หมาพวกนี้จะเรื่องบ่เชื่อง
คั่วแล้วกันนะฮะสุกแล้วฮะ
บ่คือไอ้พวกหมาบ้านเฮานะหมาแก้วไปยัง
ก็เหลือแต่ปรุงรสอย่างเดียวนะครับ
มันเลี้ยงบ่เชื่อง
ก็เดี๋ยวรออาจารย์ปรุงรสครับตอนนี้
เพื่อเลี้ยงเจ้าของคล้ายๆพี่บูนน่ะ พี่บูนน่ะจะได้กัน
ปรุงเลยไหมอาจารย์
ย่ำเจ้าของอ่ะเลี้ยงบ่เชื่องพวกนี้
ยังมันห่อนอยู่
โอ้มันร้อนอยู่ <laughs> เดี๋ยวรสชาติของมะนาวจะเสียไปใช่ไหมฮะ
ครับ
พอคั่วก็จะเหนียวได้ละ
ก็จะเป็น
รอครับก็
ตัวน้อยลงมานี่
คือต้องอาจารย์ก็เปิดร้านอาหารนะต้องเชื่ออาจารย์นะฮะเพราะว่า
หมาน่ารักเชิงแบบว่า ไอ้แฟนซี
<laughs> ถ้าคนไม่รู้เนี่ยร้อนๆเอาไปใส่ข้าวคั่วไปใส่มะนาวรสชาติก็จะเพี้ยนไปนิดหนึ่งรอให้มันเย็นใช่ไหมฮะ
มันไปคั่วกินเนื้อยังมัน บ่ทำลายเจ้าของก็จริงแต่ว่าลูกหลานจังซี่เด็กน้อยจังซี่
พอคั่วมันก็จะเหนียวไง
รอให้มันเย็นลงนิดนึงไม่ให้มันร้อนมากนะครับเดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับ
เนี่ย เขาเอาข้าวมาขยำเด็กน้อยจังซี่
ไงกิ้งอยู่ตรงวัดสนามเนี่ย
เอ้าจริงเหรอฮะ
นะป่าบอกว่าเอาเบ็ดมาด้วยมอเตอร์ไซค์มากิ้งสวัสดีครับ
โอ้ เอาแล้ว เดี๋ยวลาปลาด้วยกันครับพี่
นะ มันคือตุนเยอะๆดิ
นู่นผู้หาเนี่ยนอนหลับไปแล้ว
ต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง
หลับไปแล้วกิ้งตายไงมานั่งช่วยวัดอยู่5-6 ตัวเมื่อคืน
ประเทศไทย
อ๋อ
โอ้โห
ประเทศไทยอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
สั่นแวบดู
2,000 กว่าล้าน
ได้หลายตัวเมื่อคืน
เดี๋ยวอะไร
แค่ถังสองถังเนี่ยไปงานศพมาไงกลับมานั่งคุยอยู่ด้วยมันวัดอยู่ 4-5ตัว
ผมถามมาเป็นยัง เอาศักยภาพตัวนี้ มาเฮ็ดมูลนิธิหรือว่า
กลับบ้านไปตี 1 กว่า
ไอ้ที่ว่า
ซอยผักชีก่อนนะครับ
หนึ่งคนมีคนเท่าไหร่
เอ๊ะรู้สึกเราขาดต้นหอมไหมฮะหรือยังไง
ทีละอย่าง
ไม่เป็นไรนะ นะครับก็ขั้นตอน
แต่ส่วนใหญ่
ลาบแล้วครับลาบ
คนที่นี่เขากินเผ็ดหวานมันเค็ม
<laughs> ลาบปลาตะโกก แม่น้ำน้อยบางไทรครับ
คนที่นี่เขากินเผ็ด
อันนี้รสจัดหน่อยนะครับ
มันเลยจัด
เฮ็ดประกันให้ผู้เฒ่าก็หลายเลยผม
ข้าวคั่วลงไปพริกป่นลงไปข้าวคั่วลงไป ผงนัวลงไปครับผงนัวผงชูรสนะครับลงไป
นี่ต้นปีนี้ก็หมดแล้ว ผมพอ ผมเงิน150,000
ข้าวคั่วไปสักหน่อยเพิ่มความหอมครับ
ผมเล่น10 ปีต้อง
ต้นตายซะแล้ว
ให้
<laughs>
เย็นๆกลับบ้านเอาแรงกลับบ้าน
ของเอผมเนี่ย
กลับบ้านหาเมีย
นาดีครับ กลิ่นโชยแล้วครับกลิ่นหอมก็คั่วมาแต่ไกลครับ
อยู่ที่เฮา เรื่องเอกสารเนี่ยก็อยู่เฮาหมด
ท่าทางจะเปรี้ยวนะ
กลิ่นหอมก็คั่วมาแต่ไกลครับ คลุกเคล้ากันเข้าไปครับ
เหนียวซะแล้ว
ผมมาคิวเลยแหละว่า
มันเหนียวมันเหนียว
เปรี้ยวปากแล้วครับ
แน่นอนเลยแหละ คิวแน่นอนแหละ
ยอดเลย
ยิ่งเยอะไปกลัวสูงกินได้เลย
ดูสีสันนี่รสชาติไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ
เหนียวไปซะแล้ว
โอ้ยแต่ว่าแต่แถวบ้านผมมีเอื้อนกระจอกเนี่ย ไอ้พ่อฮักผมเลย ไอ้หมูพ่อผมอยู่บ้านเอาขึ้นจากซีมา11 กิโลปลานี่ครับ
คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆ
แต่นี่แหละตะโกกนี่เขาเรียกบ้านผมเอิ้นปลาจอก
ขั้นตอนผักนี้ลงตบท้ายใช่ไหมอาจารย์
เอาขึ้นจากซี ตัวละ11กิโล จะขึ้นเพิ่งตัว11กิโลสิหน่อยสักหน่อย บ้านนี้แถวบ้านกับปลาข้าวหลายข้าว
เหนียวเว้ย
ได้
เงาข้าวอะไร
ตามมันนะ ชิมดูดิเป็นไง
ติดกับซีมีซีหลงซีเก่า
อาจารย์ชิมก่อนครับ
มีเคลื่อนลงเฮ้ย
น้ำปลา
เคลื่อนลงเลย
ชิมเลยอาจารย์
เคลื่อนกันแม่น้ำชี
ผมเหรอ
ครับ
ผมกินรสจัดนะ
เหรอ ผมยังไม่ได้ใส่น้ำปลาจืดไหม
แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมแล้ว
ผมว่าพอดีนะ
หลังจาก
ผมว่าพอดีนะ
ปีใหม่ยังน้ำหลังเลย
คนกินจางนี่อาจจะว่าเค็มด้วยเลยครับ
แถ วน้ำบ้านผมมันจะเป็นคลองปูนคลองซอยนะ
ผมว่าพอดีแล้วแหละ
มันจะมี
อาจารย์ลองชิมดู
คลองรถแล่นได้สองฝั่งแล้วก็คลองใหญ่แล้วคลองซอยคลองใส่ไก่
ได้ เพราะผมยังไม่รู้รสชาติไหน
ผมว่าโอเคนะแต่
คลองปูนเชื่อม แล่นลงน้ำนาเพิ่นผู้นี้
จัด จานนะผมว่าเค็มพอดีนะ
แล้วสมัยถ้าคลองไปลงอ่ะนะถือของผู้ใด
ถ้าใส่น้ำปลาผมว่า
ได้เงินหลวง
จะแรงไปหรือเปล่า
ตอนนี้ไฟฟ้าแรงสูงแล่นบ้านเจ้าผม
แล้วแต่อาจารย์นะสักหน่อยก็ได้
ถือน้าไม่เถาหัน
เดี๋ยวเพิ่มความหอมหน่อยไงอันนี้เกลือใช่ไหมฮะที่ความเค็มนี่คือเป็นเกลือ
ได้ 700,000 ถือไป 3ไห้ ครับ ไฟฟ้าแรงสูงอ่ะนะบักเสาใหญ่อ่ะอยู่แถวอยุธยาเนี่ย ได้700,000อ่ะ750,000ถือแค่3ไห้
ก็เราเผ็ดแน่นอน
พูดแต่เผ็ดเด้อนี่
โอ้คุณ
ครับเรา
ไปออกมาแล้วตะโกก
เอารสตามปากกันฮะรสชาติจัดจ้านแน่นอนครับผม
ใครบอกน้ำรถมันไม่กิน ใครบอกน้ำรถมันไม่กินเนี่ยเขาขึ้นอยู่นะ เนินตีมั้งเนี่ย
ได้
สบายเลยตะโกก
น้ำหวาน
ที่สวรรค์
นายดาบนายดาบไม่เหรอ
ตะโกกตะโกกเฮ้ยเสีย
ขั้นตอนสุดท้าย
ตะโกก
อยู่
ครับ
อายุป่ะ
เสียอยู่เสียอยู่ตัวสวยตัวโตเนี่ย
ผักลงครับ
เอาขึ้นมานึกว่าฉลามอ่ะวิ่งดีเลยนะตัวใหญ่อ่ะ
ผมเคยได้2-3 โลตัว
นี่ครับ
โอ้
ข้าวเหนียวครับ
ขนาดนี้
ข้าวเหนียวนึ่งมาครับ แต่ไม่
ต้มยำนะต้มยำแล้วก็ใส่หน่อไม้
ร้อนเท่าไหร่นะครับโอ้ยตุ้ยกับไป
ตอนแรกผมขึ้นมาผมนึกว่า
ลาบปลานี่เข้ากันดีเลยดิ
สวายผมตัวใหญ่
ไอ้พวกนี้อะทำให้กิน
ลาบคนเลยคราวนี้
เคยได้ใหญ่ๆสองครั้ง
ผมกินแล้ว
เอา
ต้นจันกับ
ครับ
ชิม
ผมนี่แหละไอ้ตัวใหญ่
ช้อนครับ นี่นะครับ
เนี่ยต้มยำนะเคี่ยวต้มยำแล้วก็ใส่ดอกไม้เปรี้ยวไป
คำไม่ใหญ่ครับคำไม่ใหญ่
สวยเลยอ่ะ
พวกปลาขาดแล้วตายตาย
ยอดเลย
พ่อมือเก่าต้องแซ่บๆน้ำกัน
วันนี้คือคืนอยู่ต่อเนี่ย
โอ้ หอมห้วยอย่างนี้เลยอ่ะ
เย้ อาจารย์มีอาจารย์มี
มาทางนี้มันไม่ออก
เอาอาจารย์
ดูน้ำต้มปลาครับ คนหน้าดูเลย
มันไปใช้แน่บริเบื้องนี้โทรศัพท์บริมัน เกือบเรื่องตกปลาอะไร
เราก็ได้ลาบปลา บิ๊กสองจานเลยครับ
ใครชอบไอ้
เอา
ผมอยากได้เกลือจังเลย
เดี๋ยว
มีแต่คนอยู่
เกียร์
ขอขวดสักหน่อย
อยู่เนี่ยคืนนี้อยู่
อยากได้เกลือ
เดี๋ยวมา
ไม่น่าอยู่หรอกมาเลยมาเลย
นิดนึงผมว่าดีเลย ดีเลยแหละมัน นี่แหละครับ จบเลยตอนนี้
ล้างมาให้มา
ต้องอย่างนี้
ใหม่หมดแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ของไม่อร่อย
ตามคนทรงแล้ว
คืออะไร
คุณ2,500
นี่เก่ามันก่อนใช่ไหม
นะครับมันน่าจะเป็นตรงท้องมันนะเนี่ย ตรงท้องมันครับ
เก่าหรือ
เดี๋ยวชิมก่อน
นั่นแหละเขาเรียกกระเพาะปลา
เป็นลูกหมูสื่อ
อื้อหือ
มีเอาเอ็ดคันหนึ่ง
เขาเรียกกระเพาะปลา
สุดยอดกระเพาะปลาครับ
นี่แต่คนมาถามซื้อ
ไปวันหนึ่ง
โคตรมามาสั่งอยากได้
ยอดเลย
แต่ผมก็ขายให้ ผมมีภาพเดียวกับ ดีแซ่
เซ็กเซ็ก
ผม20,000ผมยังขายเลย
มาเลยแล้วน้อง
ดีแซ่ คือผมนี่อนุรักษ์ไว้ไง
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
มันหายากแล้ว
เดี๋ยวมา
ลาบปลาเดี๋ยว
ฝั่งนู้นอ่ะ ก็ใครนะ
ชิมลาบปลาครับ
เดี๋ยวเจอหน้าอาจารย์
ปูไปแล้ววานนี่ปู
สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
ข้าวเหนียวไหมคะมือเก่า
เอาเนี่ยหัวปลาเนี่ย เนื้อปลาเนี่ยเนื้อปลาครับถ่ายใกล้ๆครับ
จัดมาเลย
ชิมชิมชิม
มีดผมไม่ได้เอามา
นู่นอยู่นี่เอามาไหม จัดมาเลย
ชิมชิมชิม
มีดผมไม่ได้เอามา
โอ้โหพอดีเลยรสต้ม รสเปรี้ยว รสเผ็ด เค็มนิดนึง กินลูกกระตาปลา
วันเดียวก่อน
ลูกกระตาปลาเอ้า
ผมไม่กินนะลูก
นะเตะขึ้นมา เอานี่ครับ ลูกกระตาปลา
มันเลี่ยน
เวลาต้มผมตักให้เลยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยว นั่งกินข้าวกันนะก่อนครับโอเคครับผม เอานะ
ปลาหมุน
ชิมแซ่บๆให้เบิ้งเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาออกสื่อซะหน่อยเนี่ย
เอาสื่อสักหน่อยเอาสื่ออ้าวช่อง
นี่นะครับปลาตะโกครับต้มยำอร่อยมากมีแต่เนื้อล้วนๆนะครับ
ครับ โอ้ยขอกล้องคือรอเลยวะ <laughs> สุดยอดเลย
อร่อยมากครับ
โอเคครับ โอ้เอานะต้น มาชิมให้ชิมลาบให้หน่อยอ่ะ
ออกคลิปออกเดี๋ยวออกคลิปดูให้หน่อยนะ
อ่ะนี่เอาวาง
ดูเดี๋ยวไป
อ่ะ
นี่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 
กดไลค์ให้
ชิมลาบให้หน่อยชิมลาบให้หน่อย
นี่นี่นี่ดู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 นี่
กดไลค์กด subscribe ให้
เดี๋ยวนะ
ของแท้แน่นอน
ใกล้ๆก่อนโอเคเอาครับผม นี่แหละครับคนหาปลาให้เรากินครับนะต้นครับโอเคเลย
สุดยอดสุดยอด
ตกที่นี่ ทำกินที่นี่เลย
ตกที่นี่ทำที่นี่กินที่นี่ดูครับเมนูเราลาบปลาต้มปลาตะโกครับแจว โอ้อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับโอ้
อร่อย
เอานักเสียชิมให้หน่อยครับ
ชิมแล้วเอาข้าวเหนียวคำใหญ่ๆหน่อยนี่
นี่ก็นักเสียคนหนึ่งครับที่หาปลาตอนกลางคืนกันนะต้นนะฮะก็
อันนี้แค่ตกกันเล่นนะครับยังไม่เอาจริงเลยอ่ะเดี๋ยว
โอ้ นี่ไม่ค่อยได้คุยใช่ไหม
ดับ
โอเคโอเค
เรียกมา
เออแล้วเนี่ยเออแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วมานี่
เริ่มลาบ
นักเสียครับ
ลาบ
ตอนนี้ นักเสียชิมนะชิมแล้วชิมแล้วครับ ไม่ต้องอายกล้องครับนาทีไงหน้ามาเลยอายทำไมเล่าโอ้โหรสชาติไม่ต้องพูดถึงฮะคำเดียวลุยหนีเลยมันรสจิ๊ดรสแซ่บเลยครับ
อร่อยเนาะลาบอร่อย
ก็คลิปดีกินข้าวนะวันนี้มาที่หมายตกปลาไม่ได้ฮะตกชวาค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็เลยน้าต้นเขาหาปลาตั้งแต่เมื่อคืนก็มาทำลาบทำต้มกินกันนะครับ
เงียตีเลย
ก็กับข้าวก็อย่างที่เห็นนะเป็นกับข้าวบ้านๆนะฮะนั่งกินกันแบบพี่แบบน้องนะครับ
ไปแล้วดูดิ มันกู้อ่ะ
ก็ยังไง
หายังไงวะ
ชอบคลิปหรือไม่ชอบก็
แง่เงีย
ผู้ที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าครอบครัวฟิชชิ่งนะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้ตกปลานะฮะ
บอกไปบ้านเนี่ย
ก็รบกวนอีกสักครั้งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยฮะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพื่อไม่พลาดใน
ไอ้พวกไอ้นี่อยู่นะที่ไปตัด
คลิปใหม่ๆที่มือเก่าครอบครัว ทำมาเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามอีกสักครั้งนะครับผม โอเคครับก็คงกินกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ครับยังไงก็คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
กินข้าว ครับ
บ๊ายบายครับ
ปากกินเยอะมาก